สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวของที่ได้มาจากงานงิ้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานงิ้วนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณ
เขาก็จะมีอสอาสาสมัครธนาคารอีก5 คน
5 ทุ่มแล้วนะคะเราก็ยังไม่นอนเรานอนดึกนิดนึงนะ
เพราะอะไรพื้นที่แต่เผอิญพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันจะล็อกไว้ค่อนข้างดีเลยว่า
ก็มาดูของจากวันนี้จนไปวันแรก
เส้นทางตรงนั้นเนี่ย เป็นเส้นทางที่
ก็เป็นรองเท้า 180 บาท
ค่อนข้างจะบังคับเนื่องจากเส้นทางนี้ทั้งหมดเนี่ยคนวางตะปูลงไปแล้วก็วัตถุต้องสงสัยปิดทั้งหมดเลย
ถ้าในร้านเดียวกันเราก็จะรีวิวนะ เอาหายไปไหนอันนึงวะอ๋อนี่ไง
ทางจ่าบัตรได้เข้ามาเนี่ย
กล้วยมีสองอัน อันนี้อัน
เข้ามาตรงนั้นเนี่ย
ล่าสุดส่วนอันนี้อัน
ไปตรงคอสะพานเขาจะวางไว้ที่คอสะพาน
วันที่เท่าไหร่วันที่ 1 ก็เอาเป็นว่ารีวิวไปอย่างนั้นแหละนะคะ
พอรถจ่าบัตรมา มันไปตกเป็นหลุมรางเลยตรงนั้น
ว่ามันได้มาหลายวันอันนี้มันจะมีเสียงอันนี้มันจะไม่มี
เป็นคอสะพานล็อกรอยต่อระหว่างดินกับคอสะพานตรงนั้น
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเอาไว้กิน
ที่เนี่ยตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็มีขนม
จ่า เนี่ยเจอ
มีอันนี้
กับน้องตัวขับคนหนึ่ง
ก็มีหัวที่
ก็สองคนนี้เนี่ย เป็นที่น่าเสียใจนะครับที่ว่า
หัวชาร์จ เห็นไหม
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
โอเค แล้วก็เป็นตุ๊กตา
มา ญาติ
แล้วก็อันนี้ชอบมากมันนิ่มเป็นปลาการ์ตูนน่าจะปลาการ์ตูนนะเราก็ไม่แน่ใจ
ของบ้านเนี่ยคุยตลอดเลย เวลาเขาจะ บอก คุยตลอดกับลูกชาย
นิ่มมากเลยนะ
ลูกชายกับขาหนึ่งกับแม่
ต่อไปเป็น
คุยตลอดเลย
อย่างเดียวกันคือกระเป๋า
ว่าเออทีนี้ก็พาไปเยี่ยมโรงพยาบาลนะโรงพยาบาล
กระเป๋า มีไซส์เท่านี้กับไซส์เท่านี้นะที่เราเคยรีวิวไปอันนี้เป็นหอเอฟเฟล
ก็ ละหมาดฮาญะให้ลูกพ่อให้ ให้ออกมา
อะไรวะ
ให้
ไหนวะ
ในมาก
หอเอฟเฟล โอ
ก็คุย
เค
กับ
แล้วก็มีพวก cotton bud
จะมาออกมาครั้งนี้แล้ว
พวกอะไรพวกนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้
อยู่เยอะด้วย
นะ
พอจะจบก็ว่า
เยี่ยม
เนี่ย
ก็เราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราแค่จะบอกว่าเราสะสมกระเป๋าพวกแบรนด์เนมแบบเนี้ย คือจริงๆเราจะเอาแบบนี้เป็นสีชมพูแต่ว่าคิดไปคิดมาเอาไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กก็เลยได้คนละรูปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้ออยู่ตลาดบ้านเราอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะสำหรับทุกท่านที่อยากให้เราซื้อซะเหลือเกิน โอเค แม่เราก็ไม่ด่านะคะ เพราะว่าแม่เรา ก็ไม่ด่านะคะ เรากวนตีนกวนตีนกวนตีน โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอ นอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ มันค่ำแล้วนอน